อันนี้คือไม่รู้ว่าพี่เขาบุลลีหนูจริงหรือเปล่า แต่ว่าคือมันก็เป็นเรื่องเป็นราวมาเนาะค่ะเนาะ หนูก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ถ้าถามว่านอยไหมก็ ที่แรกที่รู้ข่าวก็นอยอยู่ แต่ว่าคือเราก็บ่สามารถไปเว้าให้เขาได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนูก็ทำงานของหนู เขาทำงานของเขาอย่างงี้ แต่เรื่องส่วนตัวไม่รู้ว่าเขาพูดจริงไหม หรือว่า เอฟ ซี เขามาปั่นกันเอง
เออ
อันนี้หนูไม่รู้ แต่คือว่าถ้าถามว่ามันมีเรื่องนี้หลุดมาได้ไง ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันแล้วแล้วก็คือแล้วโลด
อืมแล้วมีโอกาสได้เจอคนที่เขาแบบพาดพิงไหมโดนพาดพิงไว้ว่าเป็นคนพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยในวง
ก็ อันนี้หนูบ่รู้ว่าเพิ่นเว้าให้อีหลีบ่
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดให้จริง ๆ หรือว่าเขาปั่นกระแสกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่เพิ่นก็โดนถล่มหลายคือกัน หนูก็คือหลุโตนเพิ่นเนาะค่ะ
มันจะทำให้แบบคนในวงเราแบบว่ามองหน้ากันแล้วแบบระแวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าหนูทำหน้าที่ของหนู ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ บ่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น ที่แรกมันก็กระทบอยู่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ก่อนที่หนูจะแบบเป็นอย่างงี้ หนูก็มีปมมาอยู่ว่าโดนเพื่อนล้ออย่างงี้ เหมือนเป็นตัวประหลาดของเพื่อนอย่างงี้ ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะหนูไปโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนล้อ กลับบ้านมาร้องไห้บอกแม่ <laughs> หลัง ๆ จากที่หนูเข้าวงการมาแม่ก็คอยบอกว่าปล่อยผ่านมันโลด บ่ต้องสนใจเรื่องนั้น พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงหนูเรื่องนี้หนูปล่อยผ่านแล้วหนูโอเค
อะอย่างอุ๋งอิ๋งเองล่าสุดมันมีประเด็นที่หนูโดนบูลลี่ในวงยังไงลูกเหตุการณ์
อ๋อ อัน นี้คือไม่รู้ว่าพี่เขาบุลลีหนูจริงหรือเปล่า แต่ว่าคือมันก็เป็นเรื่องเป็นราวมาเนาะค่ะเนาะ หนูก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ถ้าถามว่านอยไหมก็ ที่แรกที่รู้ข่าวก็นอยอยู่ แต่ว่าคือเราก็บ่สามารถไปเว้าให้เขาได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนูก็ทำงานของหนู เขาทำงานของเขาอย่างงี้ แต่เรื่องส่วนตัวไม่รู้ว่าเขาพูดจริงไหม หรือว่า เอฟ ซี เขามาปั่นกันเอง
เออ
อันนี้หนูไม่รู้ แต่คือว่าถ้าถามว่ามันมีเรื่องนี้หลุดมาได้ไง ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันแล้วแล้วก็คือแล้วโลด
อืมหมายความว่าอุ๋งอิ๋งไปรู้จากในโซเชียลหรือว่าพี่ เอฟ ซี มาบอกเนี่ยเหรอ
คือ แม่นค่ะ อันคือประเด็นที่แรกอะ มันมีคอมเมนต์มาหาพี่หมอน พี่หมอนคือเพิ่นไลฟ์สดปกติเนี่ยแหละ ก็ไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี ทุกวันอย่างงี้ แล้วมันมีคอมเมนต์มาว่า เออ คนนั้นคนนี้พูดให้นะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ออกชื่อนะว่าเป็นใคร
อืม
แล้วก็พี่ พี่หมอนเขาก็บอกว่าตาม ตามอัธ ตามอัธยาศัยของผู้ติดตามใช่ไหมคะ ก็เขาก็ไม่อยากให้แบบคนอื่นมาพูดให้ศิลปินแบบของเขาอย่างงี้ เขาก็บอกว่า เออ ใครที่เขาพูดไปก็ไม่เป็นไร ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ อย่างงี้ ก็ไม่รู้ว่ามันยังไง หลังจากนั้นหนูก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ
เออ แล้วมีโอกาสได้เจอคนที่เขาแบบพาดพิงไหม โดนพาดพิงไหมว่าเป็นคนพูดถึงเรา
ก็
อะไรอย่างเงี้ย ในวง
อันนี้หนูบ่รู้ว่าเพิ่นเว้าให้อีหลีบ่
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพูดให้จริง ๆ หรือว่าเขาปั่นกระแสกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ กลัวไหมลูกว่าแบบ มันจะทำให้แบบคนในวงเราแบบว่ามองหน้ากันแล้วแบบระแวง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าหนูทำหน้าที่ของหนู ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่
เออ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับ
ไม่
เขาโดน
<chuckles> คือ
ว่าใช่ไหม?
ก็บ่ค่ะ เพราะว่าพี่เพิ่นก็โดนถล่มหลายคือกัน หนูก็คือหลุโตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า
เออ
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดจริงไหม
เออ
ก็ หนูก็บ่รู้คือกัน ก็ไม่เป็นไร ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างคนต่างทำงาน
เออ
ไม่ บ่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น
อืม ๆ เนี่ยมันเรื่องการบุลลี อะไรอย่างเงี้ย แล้วสำหรับตัวเรามัน เราโดนมาเนี่ย มัน มัน มันกระทบกับจิตใจเราไหมลูก?
ก็ ที่แรกมันก็กระทบอยู่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ ก่อนที่หนูจะแบบเป็นอย่างงี้ หนูก็มีปมมาอยู่ว่าโดนเพื่อนล้อ อย่างงี้โดนกลุ่มเพื่อน
เออ เออ
ล้ออย่างงั้นอย่างงี้ว่า เออ จั่งซั้นเด้อ จั่งซี้เด้อ เหมือนเป็นตัวประหลาดของเพื่อน อย่างงี้แต่ก็หลังหลัง
เออ
หลังหลังจากที่หนูเข้าวงการมาแม่ก็คอยบอกว่า ปล่อยผ่านมันโลด บ่ต้องสนใจเรื่องนั้น
อืม แล้วเรา เราข้ามมา ก้าวข้ามเรื่องนี้มายังไง
ก็
กับเรื่องการโดนบุลลีเลยต่าง ๆ จนแบบ
อืม ได้กำลังใจจากพ่อกับแม่
เออ แสดงว่าก็คุยกับพ่อกับแม่ปรึกษาระบาย
<chuckles> จริง ๆ ปรึกษากับพ่อกับแม่อยู่ แล้วคือตอนนั้นช่วงนั้นน่ะหนูไปโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนล้อ กลับบ้านมาร้องไห้บอก แม่ <laughs>
โอ้ เออ แต่ว่าที่บ้านเราเขาก็รับรู้เนาะว่าเราโดนอะไรบ้างเนาะ
รู้ รู้ค่ะ
เออ แต่ว่า อา ฝากบอกแฟน ๆ หน่อยเนาะว่าแบบไม่ต้องห่วงเนาะ หรือว่ายังไง
อ๋อค่ะ
อยากจะบอกอะไรแฟน ๆ ไหมคะ?
ก็บ่อยากให้ บ่อยากให้พ่อ ๆ แม่ เอฟ ซี เป็นห่วงค่ะ ก็อยากให้พ่อ ๆ แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงหนูเรื่องนี้หนูปล่อยผ่านแล้ว หนูโอเค
โอเค โต โตพอที่จะแบบไม่เก็บมาคิดแล้วเนาะ
ใช่
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ